ๆอ่าวันนี้นะคุณครูจะให้เด็กๆนะอบอุ่นร่างกายก่อนนะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่กิจกรรมนะคะนะวันนี้คุณครูมีเกมให้เด็กๆเล่นนะคะนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาอบอุ่นร่างกายกันก่อนกางแขนค่ะกางขาด้วยนะคะอ่ะนับไปพร้อมๆกันสิบครั้งหนึ่ง สอง สามนับพร้อมๆกันนะคะสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะแล้วก็ยืนตรงค่ะจับไปที่เอวของเด็กๆค่ะกางแขนนิดนึงนะคะแล้วก็หันไปสิบครั้งพร้อมๆกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะยืนค่ะแล้วพอเสร็จแล้วให้เด็กๆนะคะ ก้มศีรษะพร้อมกันสิบครั้งหนึ่ง สองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะเป็นยังไงคะร่างกายอ่ะกางแขกางขาอีกหน่อยสะบัดมือพร้อมกันนับไปถึงสิบครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะเด็กๆนั่งลงแป๊บหนึ่งค่ะนะคะแล้วหันหน้ามาทางนี้ค่ะนะ นะวันนี้เราจะเป็นเกมกิจกรรมเกมนะคะคือกระโดดท่ากบเก็บคำศัพท์นะคะเดี๋ยวคุณครูจะทำให้เด็กๆดูก่อนนะคะหนึ่งรอบนะคะแล้วเราจะเล่นไปพร้อมๆกันทีละหนึ่งคนทำได้ไหมคะ ทำได้ไหมคะ อ่าเดี๋ยวคุณหญิงจะทดลองให้ดูนะคะให้เด็กๆตั้งใจนะคะนะเดี๋ยวครูจะวางคำศัพท์ไว้ก่อนนะเจ็ดคำ อ่าจะให้เด็กๆอ่ะกระโดดท่ากบแล้วเก็บคำศัพท์นะเก็บคำศัพท์แล้วหันมาบอกคุณครูบอกเพื่อนๆว่าคำศัพท์อันเนี้ยมันคืออะไร นะคะอ่ะตั้งใจดีนั่งตัวตรงๆนั่งตัวตรงๆเร็วนั่งตัวตรงๆอ่ะ Bird Cat Monkey Pig Tiger. Duck. Fish แค่นี้เองค่ะเด็กๆ แล้วให้เด็กๆเล่นเสร็จแล้วก็กลับมาเข้าที่ แล้วให้นั่งตรงนี้ ทำได้ไหมคะ อ่ะ ใครจะเล่นเป็นคนแรก ใครอยากเป็นอาสาคนแรกก่อน ใคร มาเวลมา เด็กๆดูเพื่อนนะคะ อ่ะ มาเวลไปเลยค่ะ แล้วหันมาบอกนะคะ ค่ะกระโดดท่ากบเลยค่ะ อ่ะ ให้เพื่อนอ่าน Monkey. หนูอ่านดิ อ่า pig ใช่ หนูอ่านเลยครับ อ่า อ่า แล้วหนูก็วางเลยค่ะ อ่า เสร็จแล้วหนึ่ง หนูก็ไปนั่งที่รอเพื่อนเลยค่ะ อ่า นะ คนที่หนึ่งเสร็จแล้ว ต่อไปค่ะ อ่ะ มิ้น น้องมิ้นค่ะ มา เดี๋ยว ทุกคนให้เพื่อนเป็นคนพูดนะคะ นะคะ แล้วเพื่อนๆก็จะรู้ว่าตัวเองว่าเพื่อนเขาถูกไหม Tiger เพื่อนบอก tiger อ่าเสร็จแล้วไปเลยค่ะเข้าแถวเลยค่ะ อ่าต่อเพื่อนเลยค่ะต่อแถวเพื่อนเลยต่อหลังเพื่อนเลยเอออ่ามา พบมาเลยลูกมาครับ อ่าเลย ทำท่ากระโดดกบด้วยนะลูกนะอ่ะเด็กๆดูนะคะ อ่ะ เริ่มเลย หันไป เบิร์ด Very good เก่งมาก อ่าไปนั่งเลย อ่าต่อไปคนต่อไปมาเลยค่ะ มาเลยออสการ์มาได้เลยลูกออสการ์ อ่าอ่าเดี๋ยวคุณหญิงจะเสียบให้แล้วก็กระโดด อ่าพูดเลยนะกระโดดเป็นกบนะ
Bird. Cat. Monkey. Pig. Tiger. Dog. Fish.
เก่งมาก อ่ะหนูนั่งดีๆค่ะหันหน้ามาดูเพื่อนค่ะนั่งเรียงกันต่อหลังเรียงกันนั่งดีๆค่ะนั่งเหมือนตรงนู้นอ่ะ นั่งต่อหลังเพื่อน อ่ะมาหมูยอ อ่ะ กระโดดท่ากบนะลูกแล้วหันทำแบบเพื่อนนะ
Bird. Cat.
Monkey.
อ่าเก่งมากครับ
Pig.
เก่งมาก
Tiger. Duck. Fish.
อ่าเก่งมากครับ เด็กๆหันหน้ามาค่ะให้ดูเพื่อนๆค่ะไม่เล่นค่ะนะคะอ่านั่งเลยค่ะนั่งเรียงค่ะออก้ามานั่งตรงนี้ อ่ะ พริกเกลือมาลูกมา พูดดังๆเลยนะลูกนะ พูดดัง
Bird. Cat.
กระโดดสองขาลูก
Monkey.
กระโดดสองขา
Pig. Lion.
อะไรนะ
Lion. Tiger.
เอาใหม่อันนี้คือชายเกิด พูดใหม่
Tiger.
อ่า
Duck.
เรียนใช่ไหม
Fish.
ต่อไปไตเติ้ลมา พูด กระโดดเป็นท่ากบเลยไตเติ้ลทำให้ครูดูหน่อยอ่ะกระโดดเลยครับ
Up. Bird.
วาง กระโดดดีๆ
Cat. ถูกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเก็บให้
Monkey. Fish. Tiger. Dash. Fish.
ไปต่อเพื่อน อ่าต่อไปกฤษดาค่ะ ลุกมาลูกกฤษดาลุกมากระโดดไหวไหม มากระโดดกระโดดกระโดดแล้วอ่านคำศัพท์
ไม่เป็นนะ
ฮะ
อ่าไม่เป็น
เป็นดิลองลองลูกอ่ะลองกระโดดแล้วอ่านคำศัพท์กระโดดกระโดดกระโดดขาเหมือนที่ครูหนิงสอนนะกระโดดเลยกระโดดขึ้น อ่าแล้วหยิบมา พูดเลย คำว่าอะไร คำว่าอะไร ฮะ คำว่าอะไรครับ bird
Bird.
อ่า
Cat.
อ่า
Monkey.
อ่า หันหน้า
Pig. Tiger. Duck. Fish.
อ่าไปไปนั่งต่อไทเกอร์ไม่เล่นกันนะคะ อ่ากะทิมาเลยค่ะกะทิ อ่ะ
Bird. มันขึ้นไม่ได้ Cat. Monkey. Pig. Tiger. Duck. Fish.
อ่าเก่งมากค่ะ เด็กๆคะครูบอกให้นั่งให้เรียบร้อยค่ะ นั่งดีๆไม่คุยกันค่ะ กะทิไปต่อหลังลูก ต่อหลังมาเวลก็ได้กะทิ อ่าต่อไปค่ะ ตั้งมั่นค่ะ
Bird.
กระโดดดีๆลูกกระโดด
Cat. Monkey. Pig. Tiger. Duck. Fish.
เด็กๆนั่งให้เรียบร้อยค่ะนะคะ ไม่คุยนะคะกำลังอัดคลิปอยู่ค่ะ อ่าต่อไปค่ะ มันนี่ค่ะมาเลยค่ะลูก อ่ะมาเลยค่ะดังๆ หน้าไปค่ะ
Bird.
Cat. Monkey. Pig. Tiger. Duck. Fish.
อ่าเสร็จ ไม่คุยนะคะ อ่ะ หลินหลินมาเลยค่ะลูก ระหว่างรอเพื่อนนะคะเด็กๆ เดี๋ยวค่ะใจเย็นค่ะลูก เดี๋ยวขอโทษค่ะ เอาใหม่ค่ะ ใจเย็นนะคะ ตั้งตั้งสติก่อน ตั้งตั้งสติอ่ะดีๆค่ะ อ่ะ ระหว่างอันนี้รอดูเพื่อนค่ะดีๆค่ะ
Bird.
ฟังเพื่อนด้วยค่ะ ถูกไหม
Cat. Monkey. Pig. Tiger. Duck. Fish.
อ่า เดี๋ยวก่อนค่ะ อ่า เด็กๆ เมื่อกี้นี้เราได้เล่นกระโดดท่ากบเก็บคำศัพท์แล้วใช่ไหมคะ เด็กๆ ได้คำศัพท์อะไรบ้างคะ อ่า monkey แล้วอะไรคะ cat แล้วอะไรคะ อ่า lion แล้วอะไรคะ cat แล้ว tiger แล้วอะไรคะ cat แล้วค่ะ อะไรนะ duck อ่า duck แล้วอะไรคะ fish แล้วอะไรคะ bird อ่าเจ็ดคำแล้วเรามาดูค่ะคำศัพท์ที่คุณครูให้เด็กๆไปเมื่อกี้เนี้ย มันใช่อย่างที่เด็กๆบอกหรือเปล่า อันนี้อะไรคะ อะไรคะ monkey อ่ะพูดอีกรอบสิคะ อ่า และอะไรอีกคะ และอะไรอีกคะ อ่า และอะไรอีกคะ อ่า และอะไรอีกคะ และอะไรอีกคะ อ่า อ่า นอกจากว่าเด็กๆได้คำศัพท์แล้ว แล้วเด็กๆเล่นแล้วเป็นยังไงบ้างคะ การกระโดดกบของเด็กๆ เป็นยังไงคะ สนุกไหมคะ อ่า สนุกแล้วเราได้อะไรอีกคะ อ่า อบอุ่นร่างกายแล้วทำออกกำลังกายแล้วอะไรอีกคะ แข็งแรงแล้วแล้วรู้จักกฎกติกาไหม รู้จักจากไหนอะเด็กๆรู้จักยังไงคะ เวลาทำไมคะ เวลาเล่นเสร็จใช่ไหมคะ เราก็ต้องทำไมคะ เข้าที่ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ระหว่างรอเพื่อนเล่น เด็กๆเนี่ย เด็กๆ ระหว่างรอเพื่อนเล่น เด็ก ๆ ต้องทำไมคะ ฮะ นั่งรอใช่ไหมคะไม่ไม่ทำไมไม่ลุกไปมาได้ไหมคะ
ไม่ได้
อ่ารอคุณครูเรียกเวลาที่เพื่อนๆเล่นนะคะอ่ะกิจกรรมเกมกระโดดเก็บคำศัพท์ของเราก็ได้จบแล้วนะคะอ่าขอบคุณครูก่อนเร็วขอบ
โอ้ยังไม่ได้เล่นเลย